ซูโม่กิ๊กมาหาน้องแสนดีทุกวัน โมเมนต์สุดอบอุ่น คุณปู่คุณย่าหลงหลานหนักมาก หลงรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้นแล้วจริงๆค่ะสำหรับน้องแสนดี ลูกสาวของนักร้องลูกทุ่งเปาวลีพรพิมลกับสามีเอิร์ธการที่ถึงแม้จะเพิ่งออกมาลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่วัน แต่ก็โปรยเสน่ห์ความน่ารักให้คนรอบข้างอย่างไม่รู้ตัว ล่าสุดเปาวลีก็ได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นเมื่อซูโม่กิ๊กคุณปู่สุดที่รักได้พาคุณย่ามาหาน้องแสนดี หลานสาวคนแรกแทบจะทุกวัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า คุณปู่มาหาแสนดีทุกวันเลยค่ะ แฮชแท็ก ปาวลี แฮชแท็กเอิร์ธ แฮชแท็กเอิร์ธเปาแฟมิลี่ แฮชแท็กคุณพ่อมือใหม่ แฮชแท็กแสนดีลูกเปาวลี แฮชแท็กเปาวลีพรพิมล แอดเอิร์ธเปาหนึ่ง แอดซูโม่กิ๊กหนึ่งงานนี้ถ้าเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของคุณปู่คุณย่าที่เห่อหลานกันยกใหญ่อาทิ คุณปู่จะเลิกรับงานแล้วค่ะ เอ็นดูทั้งหลานและปู่ย่าเลยค่ะ น้องแสนดีจะได้นอนไหมคะ คนดูแลเยอะมาก เป็นที่รักของทุกคนได้เหมือนตุ๊กตาของเล่นถูกใจทุกคนพ่อแม่สบายละ คุณปู่กับคุณย่าไม่ไปไหนเลยอีอีขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุกคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ